สวัสดีครับ จากแปลงเพาะกล้ามะละกอนะครับผมเป็นแอดมินกลุ่มมะละกอนะครับ ก็ตอนนี้อย่างที่เห็นนี่ก็คือเป็นกล้ามะละกอที่เราจะเตรียมจัดส่งไปที่ศรีสะเกษจำนวน หนึ่งพันสองร้อย หลุมนะครับ เป็นถาดแบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นถาดหลุมครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นราคาจองนะครับ ก็อยู่ที่ หก บาทนะครับ ก็ สองถึงห้า ต้นนะครับ โดยเฉลี่ย นะครับ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างคะกันไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแขกนวลดำเนินนะครับ ก็ จะมีอีกรอบนึงก็จะประมาณปลายเดือนสิงหานะครับ ก็ถ้าอยู่ไกลๆหน่อยก็ สั่งเยอะเราส่งให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสั่งน้อยๆเนี่ย เราขอปฏิเสธนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ ก็ถ้าสั่งไกลๆนะครับโซนภาคตะวันออกภาคกลาง ภาคใต้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับว่า ใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ ก็ตกลงราคากันนะครับ อย่าง ก่อนหน้านั้นที่ผมเคยส่งศรีสะเกษก็ สองพันห้าร้อย ถุง ค่าส่งอยู่ที่ หกพัน นะครับ ตกต้นต้นละถุงละ หก บาทนะครับ ก็โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับ ก็ให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ใครที่สนใจก็ลอง ทักเข้ามานะครับ ในใต้ YouTube นี้เลยนะครับ แล้วก็หรือโทรที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ คุณเอ็ม ก็ โทรหลังหนึ่งทุ่มน่าจะดีนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยผมจะวุ่นๆอยู่กับ ส่งวิ่งส่งก้านมะละกอจะไม่ค่าขับส่งก้านมะละกอเนี่ยจะไม่ได้รับสายเลยครับ ก็คือ จะตอบอีกทีนู่นครับหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ ลองทักเข้ามาครับ ก็จะมีฮอลแลนด์แขกดำแขกนวลศรีสะเกษแขกนวลดำเนินนะครับ ก็จะจัดส่งให้ตามตามออเดอร์นะครับ ก็ถ้า รับก็มันจะมีค่ามัดจำนะครับ ในการสั่งสินค้านะครับ แล้วถึงกำหนดส่งเราก็จะส่งอย่างในวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ สวัสดีครับ